Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
เปิดออกเปิดออก
ขอบคุณมากแม่
แต้
ขอบคุณ
ไม่ถึงอ่ะ
นี่ค่ะ
ค่อยๆไม่ไม่เป่าก่อน
ค่อยๆไม่เดี๋ยวค่อยเป่า เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนอาแต้ไอ้ป้าย
ติดกระดาษติดกระดาษไม่ระวังระวัง
อ่ะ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 ป้ายอ่ะป้าย
อธิษฐานมองกล้องนี่ได้
ของแม่ของป้า อธิษฐานขอให้ ทำท่านนึกแบบเจม
อืม อย่าเลย
ขอให้เป็นเพื่อนกันตลอดไปทุกๆคนมีความสุขทุกๆคนเจมรักทุกคน
ขอให้มีความสุขค่ะ เย้ นี่
ถ่ายหน้าร้านไหม
ไหนหน้าร้านก่อนไหมมาสองอันข้างคนละข้าง